สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลานะครับ มาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มี เหรียญปกไตรมาสแจกทานนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ รุ่นเศรษฐีรวยปาฏิหาริย์เจ็ดเจ็ดนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมเหรียญจริงกันนะครับ ขอให้พี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมองค์จริงพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับสำหรับ พระรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ จำนวนการจัดสร้างนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับคร่าวๆโดยประมาณนะครับ จัดสร้างมาทั้งหมดนะครับ ทุกเนื้อทุกพิมพ์ทุกเหรียญนะฮะจัดสร้างประมาณ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญที่ผมนำมาให้พี่ๆได้รับชมกันวันนี้นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์นี้ก็จะจัดสร้างมาสองแบบนะครับ แบบต่อเก้ารอบแบบนี้เลยนะครับ แบบต่อเก้ารอบแบบนี้นะครับ จัดสร้างมา ห้าร้อยยี่สิบหก องค์เท่านั้นนะครับ แล้วก็แบบ ไม่มีการต่อเก้ารอบนะครับ คือแบบธรรมดานะครับ จัดสร้างมาแค่ หนึ่งพัน องค์เท่านั้นนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ จะเป็นเหรียญรูปไข่ห่วงตันนะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็น พระพุทธนะครับ พระพุทธพระนาคปกนะครับ แล้วก็ข้างๆก็เขียนว่าที่ระลึกอายุนะครับ ครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับ ต่อเก้ารอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นสายความคมความงามของเหรียญนะฮะ นี่นะครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ เล็บมือเล็บเท้านะครับ นิ้วมือนิ้วเท้าติดคมชัดนะครับ ดูกำไลข้อเท้านะฮะ ปลอกแขนนะฮะ สวยเลยนะครับ ดูจมูกโด่งๆเลยนะฮะ ดูตรงเศียรพญานาคนะครับ คมๆแบบนี้เลยนะครับ สวยเลยนะครับ นี่นะครับตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือนี่เป็นสันเป็นแท่งเลยนะครับ ตัวหนังสือติดคมชัดทุกตัวนะครับ นี่ครับต่อเก้ารอบแบบนี้นะครับ จะต่อเก้ารอบแบบนี้นะครับ ตอกเลขเก้านะครับ ตรงหูห่วงก็จะตอกเลขเก้าเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเอียงเหรียญนิดหน่อยนะครับเราก็จะเอ่อเห็นเส้นสายฝนเส้นขนแมวเลยนะฮะเหรียญนี้นะครับผิวเรียบตึงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันนะครับ ลักษณะของเหรียญด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นยันนะครับยันล้อมรอบเลยนะครับตรงกลางนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นยันอะไรผมไม่ขอพูดดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการตอกเลข run number นะครับเหรียญนี้นะครับเลข run number นะครับ ห้าศูนย์เจ็ดนะครับห้าศูนย์เจ็ดนะครับตรงนี้จะตอกโค้ดนะครับตอกโค้ดแบบนี้นะครับตอกโค้ดแบบนี้นะครับเป็นโค้ด สอเสือนะครับ นี่นะครับตัวหนังสือนะครับ ตรงนี้เขียนว่าหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับหกสี่นะครับ ตัวยันนะครับตัวยันตัวอักขระนะครับติดคมชัดทุกตัวนะครับเป็นสันเป็นแท่งนูนๆเลยนะฮะไม่บี้ไม่แบนสักตัวเลยนะฮะ เหรียญนี้ก็โดยรวมก็สวยนะครับโดยรวมก็สวยนะครับเป็นเหรียญเรียบๆง่ายๆนะครับแต่เต็มไปด้วยพุทธคุณนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็เหลือเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับก็แต่ก่อนก็มีประมาณยี่สิบเหรียญนะครับผมก็ ปล่อยออกไปหมดแล้วนะครับเหลือเหรียญนี้เหรียญสุดท้ายก็เลยเอาไว้ทำคลิปนะครับเอาไว้ทำคลิป เผื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆได้เปรียบเทียบกันในอนาคตนะครับ ครับและวันนี้นะครับผมก็อยากจะแนะนำนะครับแนะนำพี่ๆทุกคนเลยนะฮะ นี่นะครับแนะนำเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับยิ่งมียิ่งรวยนะครับ ยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับตอนนี้กำลัง มาแรงเลยนะครับ ราคาตอนนี้ขยับขึ้นทุกวันเลยนะฮะพี่ๆท่านใดที่สามารถเก็บได้ผมอยากให้เก็บเลยนะครับรุ่นนี้นะฮะอนาคตนี่ไม่เป็นภาระของลูกหลานแน่นอนนะครับ สำหรับเหรียญนี้ผมก็เหลือเหรียญสุดท้ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าอีกหนึ่งเหรียญมีคนจองไปแล้วนะครับ ตรงนี้เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ติดจองนะครับเหรียญนี้ติดจองไปแล้วนะครับ พันพันล้านนะครับพันพันล้านก็เนื้อทองแดงนะครับที่ผมมีนะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ร้อนแรงไม่แพ้ยิ่งมียิ่งรวยเลยนะครับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แนะนำอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับเป็นพันพันล้านนะครับแบบนี้เลยนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่สวยนะครับที่สวยงามมากๆนะครับและเหรียญรุ่นพระรุ่นนี้นะครับเป็นพระปิดตารุ่นแรกธรรมอุทยานนะครับ รุ่นนี้นะครับจำนวนการจัดสร้างมาไม่เยอะนะครับทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับคร่าวๆโดยประมาณนะครับ ห้าพัน กว่าองค์นะครับน่าจะไม่ถึง หกพัน องค์นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับเป็น เนื้อนะครับเนื้อไม้มงคลนะครับผสม ผงมวลสารนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้นะครับมวลสารเยอะมากนะครับ แนะนำเลยนะครับ สวยงามนะครับพระรุ่นนี้นะครับ และเป็นผงพุทธคุณนี่เยอะมากๆนะครับ หนึ่งในนั้นน่าจะมีพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับที่มาเป็นผงพุทธคุณนะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขอโทษขออภัย ด้วยนะครับ บางที พระหลวงปู่ก็มีหลายรุ่นนะครับมีหลายรุ่นบางทีก็จำได้ไม่หมดบางทีก็สับสนนะครับผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ และใครนะครับที่สนใจวัตถุมงคลหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับติดต่อเราเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สอบถามราคาขอดูรูปองค์พระนะครับ รูปภาพรูปนิ่งกันได้นะครับไม่เช่าไม่เป็นไรนะครับขอให้พี่ๆได้ติดต่อเข้ามานะครับติดต่อมาพูดคุยกันผมก็ดีใจแล้วนะฮะ วันนี้อ่า ใครที่ต้องการพระเครื่องหลวงปู่มหาศิลานะครับก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าใครไม่ถูกใจนะครับ หรือไม่พอใจยังไงผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ